วันนี้นะคะในช่วง Sis Talk ของเราค่ะเรามาคุยกับศิลปินสุดฮิตประจำปีนี้ค่ะเป็นเจ้าของเพลงฮิตที่กวาดรางวัลไปหลาย ๆ สถาบันเลยนะคะรวมไปถึงรางวัลใหญ่จาก
ค่ะ
Bang Award ด้วยที่คว้าไปถึง สาม รางวัลค่ะไม่ว่าจะเป็น Song of the Year นะศิลปินสามัคคีชุมนุมซึ่งแปลว่า
เหมือนแบบกรุ๊ป
ศิลปิน
ศิลปิน
ที่แบบ
กรุ๊ป
กลุ่ม
ทำได้ด
ยอดเยี่ยม
ศิลปินกีลุ่ม และก็ท่อนฮิตบรรลือโลกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวงนี้ค่ะ Singular ค่ะ
คิดถึงฉันสักครั้งไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน
Singular มานั่งคุยกับเราทั้งทีในวันนี้ขอฟังเพลงแบบเต็มๆหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
อ่าเขาเตรียมกีตาร์มาแล้ว
ถูกต้อง
นี่คือคุณ sin แล้วก็คุณnut
ถ้าอย่างนั้นนะคะเรามาเริ่มที่เพลงแรกที่ถือว่าเป็น Song of the Year
ค่ะ
ฮิตมากฉันเป็นดีเจฉันเปิดฉันเปิดบ่อยมากโดยเฉพาะประโยคฮิตนะคะที่คว้าท่อนเพลงบรรลือโลกไปครองอย่างค่อยๆรักกันเบาๆเราไปฟัง original กับเบาๆค่ะ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
เพราะเพลงนี้ทำให้คำว่าเบาๆมันดีขึ้นมา
เดี๋ยวก่อน ค่อยๆรักกันเบาๆนี่หมายความว่า
ก็เอ่อต้องเท้าความก่อนนิดนึงว่าเพลงนี้เนี่ย sin แต่งขึ้นมาเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนในช่วงหนึ่งชอบทะเลาะกันกับแฟนอะไรเงี้ยครับอ่า
อ๋อ
sin ก็เลยแต่งเพลงนี้เหมือนเหมือนจะบอกเพื่อนๆว่าแบบเฮ้ยถ้ามันแบบ ไปคาดหวังมากหรือว่าความรักรักกันแล้วรู้สึกเป็นภาระอะไรเงี้ยก็
เบาๆสักนิดเบาๆ
ลองเออลองเบาๆดูซิ
ช้าลงอะไรอย่าง
แต่ดีมากเลยนะเออเหมือนได้
ใช่ใช่ใช่
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่แต่งนานที่สุดด้วย
ใช่ครับก็ก็นานมากครับเอ่อ
ใช่ไหมคะ กี่กี่นานกี่
หกเดือน
หกเดือนแล้วคำว่าเบาๆนี่มาสุดท้ายเลย
วินา โห
ใช่ใช่
ก็คือเหมือนแต่งไปค่อยๆเติมนู่นเติมนี่จนหกเดือนกลายเป็นเพลงเบาๆขึ้นมา
ใช่ ใช่แต่ว่า ใช่
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่
ใช่ครับ
ก็คุ้มค่าแห่งการรอคอยเนาะ
ประสบความสำเร็จมากค่ะคุณคุ้มมาก
จะบอกว่ามีอีกเพลงหนึ่งที่ดังมากเชื่อว่าดีเจเปิดทุกวันเหมือนกัน
เราชอบเพลงนี้ที่สุดของ singular
ชอบหนูก็ชอบมาก
ยี่สิบสี่ เจ็ด
ชอบมาก
เราชอบมาก
ขอฟังได้ไหม
ได้ครับ
ใครอะไรอ่ะ
ในใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอ อยู่ที่ใดและเมื่อไรเธอได้เจอ วันลาลับก็จะรอเธอเสมอ เพียงได้พบเธอ
มา
เห็นไหม
ในใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอ เฝ้านับวันว่าเมื่อไรเธอได้เจอ เนิ่นนานฉันก็จะรอเธอเสมอเฝ้าฝันละเมอ
ก็จริงๆเพลงนี้ตอน sin แต่งเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้นึกถึงเรื่องของความรักอย่างเดียว ก็อาจจะอาจจะคิดถึงบางอย่างที่แบบเราแบบรอคอยอะไร
อย่างเบาๆนี่นานที่สุดอันนี้นี่ เป็นอันดับที่เท่าไหร่ในอัลบั้ม
โอ้โหเพลงนี้แต่งแต่งเร็วมาก
เหรอคะ
จริงๆประมาณ
เฮ้ยเพลงฮิตที่ชอบเป็นอย่างนี้เนาะ
เนอะแบบฟรึดเดียวมานะ
ฟรึดมาเลย
คลุกคลีมากับเพลงค่ะทำให้เขาค่อนข้างอินกับเพลงได้ง่าย จนเป็นเหตุให้หนึ่งในสองคนนี้ เคยอินจัดในการฟังเพลงถึงขั้นร้องไห้บนรถไฟฟ้ามาแล้ว
ใคร
ให้ทายให้ทายให้
ให้ทายให้ทาย
มิวสิกวิดีโอนิดหน่อย
ทาย ไม่ใช่คุณนัทมั้งเพราะคุณนัทจะเป็นคน
ใช่เป็น sin
พี่ sin
อ่า
ใช่ไหม
emotional
emotional กว่า
ก็ยังไงครับ
เออ
ก็เป็น sin นะครับก็บอก
ไม่ไม่ใช่
ตกลงคุณ sin หรือคุณนัท
ไม่ไม่นัดไม่ไม่เรื่องนี้ต้องให้นัดเล่า
อ้าวอ้าวคุณนัทนิ่งๆอย่างเงี้ยคุณนัท
คุณนัทน่ะ
เป็นคุณนัทเหรอ
ยกขาหลอกเฉยเลยตกใจ
อกหักอะไรอย่างเงี้ย
โถพ่อ
ใช่อกหักโดนทิ้งเสร็จแล้วแบบขึ้นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันแบบ
ใส่หูฟัง
เปล่าเปล่าลอยขึ้นมาในรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ
รถไฟฟ้ามีเพลงด้วยเหรอ
ใช่
ใครเปิดอ่ะ
อ๋อทีวีเพลงใน
อาจจะเป็นโฆษณา
เออเป็น
ทีวี
อะไร
โฆษณา
อ๋อ
แล้วมีเพลงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมเล่น เอ็ม วี เลยฮะ
เพลงอะไรอะคะที่มา impact เราขนาดนั้นขึ้นมานิดเดียวคุณก็อินเนาะ
ชื่อเพลงนั้นก็คืออะไรครับ
เพลงจำทำไมครับ
เล่นเลยดีกว่าค่ะ
แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ฉันลืมไม่ได้จริงๆ
อ่ะ ลองตีนะ
อ่าประมาณนี้
เข้าใจได้จริงอ่ะ
เศร้าเพลงนี้ก็เลยเศร้าเลย
แต่ตอนนั้นทราบว่าคุณนัทก็ฝ่าฟันกับเหตุการณ์ hurt นี่มามากเหมือนกันตอนที่เลิก
จริงๆแล้วมีมากกว่ารถไฟฟ้า
เล่ามาเล่ามาเองค่ะ
โอ๊ยจริงเหรอ
ดิ
เอางี้เลยเล่าให้ฟังดีกว่า
อ่าได้ได้
เล่าเองเล่าเองเราเองกลัวน่ะ
เราเองเราเอง
วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราต้องมีสอนกีตาร์พอดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบต้องมาสอนทำการบ้านอะไรเงี้ยก็แบบสอนปั๊บแล้วเด็กแบบอยากเล่นเพลงเนี้ยครูแกะให้หน่อยแกะแกะไปน้ำตาร่วงภาพแบบครูไม่สอนกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเด็กคงแบบ
เออ
เด็กคงแบบถ้าเด็กคงตีความเป็นยังไง
เหวอ เด็กเด็กก็เหวอเจ้าของโรงเรียนก็เหวอฮะ ครูกลับบ้านเลย
และล่าสุดค่ะมาถึงเพลงใหม่ล่าสุด ซึ่งได้มีโอกาสไป featuring กับศิลปินที่พวกเราก็ชื่นชอบ และเชื่อว่าหลาย ๆคนก็ชื่นชอบนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือเตป้าเปเป้ซึ่งเป็นศิลปินชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ไปไงมาไงคะถึงได้มีโอกาสได้ไป featuring กับเตป้าเปเป้ได้
ก็วงเนี้ยครับแต่เขาจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็เลยผู้ใหญ่ที่โซนี่ครับก็เลยส่งเพลงของ Singular ไปให้เดปาเต้ฟังอะไรเงี้ยก็เลยแบบร่วมงานกันไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็โอเคแบบตอบตกลงมาแล้วก็
ใช่ก็
แล้ว
ดีใจ
เนาะ
ดีมากเลยอ่ะ รุ่นใหญ่เหมือนกันเนอะที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
ได้
อ่า
เพื่อวันพรุ่งนี้จะไม่ได้พบกันเก็บสิ่งเหล่านั้นของวันที่เคยสดใส ถ้อยคำและท่วงทำนองของใจแม้ไม่เคยมากมายเท่าไรก็ตามเพื่อวันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ได้พบกันเก็บสิ่งเหล่านั้นเป็นดังบทเพลงเรียงร้อยหัวใจ ทุกวันที่ต้องไกลเราจะได้พบกันไหมอย่างที่ใจ ต้องการ
นี่คือโปรเจกต์ใหม่นะคะที่
ใช่
ที่ Singular ทำร่วมกันกับเทตาเปเป้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาค่ะ Singular ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยพิเศษมากๆทำให้กับ Sister Day เท่านั้นเขาจะแต่งเพลงให้พวกเรา
วันพรุ่งนี้ จะไม่ได้พบกันเก็บสิ่งเหล่านั้น
กลับมาอยู่ในรายการ Sister Day นะคะเราโปรเจกต์พิเศษที่เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ก่อนเข้าเบรก บอกว่า
ค่ะ
Singular จะแต่งเพลงให้เราตอนนี้เพลงเสร็จแล้วค่ะ
We are here with you Sister Day วันลาลาก็จะรอเธอเสมอเพียงได้พบเธอ oh, oh.
อ่า
เป็นเวอร์ชันอะคูสติกแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักมากขอบคุณเพลงพิเศษที่แต่งให้ Sister Day นะคะ
ขอบพระคุณที่แต่งเพลงให้พวกเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณที่เล่นเพลงให้พวกเราฟังดีกว่า
ถูกต้อง
ตอนนี้
จริงๆแล้วเนี่ยเล่นดนตรีเก่งเราไม่เถียง คุณนัทเก่งมากเป็นครูด้วย
ค่ะ
คุณ sin ร้องเพลงเพราะเราไม่เถียง แต่จะเต้นเก่งด้วยหรือเปล่ามันเป็นที่มาของกล่องกล่องแรกของเราห้าสี่สามสองไป
โย นั่นก็คือ nut ทู พีเอ็ม
นาทูพีเอ็ม
อะไรอะคะชอบชอบ ทู พี เอ็ม เหรอคะ
คุณนัทเต้น cover เหรอคะ
ใช่เป็นทุกวันเลย
จริงเหรอ
ไม่จริง
จริง
จริงเหรอเต้นโชว์หน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วมันคืออะไร
ชงเข้าตัวเองนะฮะ
โชว์หน่อยไม่ได้หรอ
เฮ้ย ไม่ไม่ใช่งั้นจริงๆนะ
นะฮะจริงๆแล้วเอ่อคือ <laughs> คือจริงๆจริงๆนัท
อะไร
ทู พี เอ็ม เนี่ยคือเป็นหนึ่งในฉายาของพี่นัทตอนตอนแบบไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแฟนคลับตั้งให้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ทำไมอะคะ
ทำไมอะคะเต้นเหรอคะ
เหมือนหน้าตาเหมือนหนึ่งในสมาชิกวง ทู พี เอ็ม
ไม่ครับ
ไม่ไม่ครับ
ด้วยหรือเปล่า
ตื่นบ่ายสองฮะ
คือคือตื่นบ่ายสอง
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ก็นึกว่าแบบ
ใช่
เกี่ยวอะไร
ตอนหกโมง
ก็
ตื่น
เช้า
เลยเป็นเป็นที่มา
ตั้งบ่ายสองละคะอีกสี่ชั่วโมง
ก็ถามไหมว่าอายไหมครับ
อายไหมคะ
ก็จะมืดแล้ว
อายไหมครับ
นอกจากนั้นยังมีฉายาอะไรอีกคะหอ
เยอะมากค่ะ ยาวเป็น list เลย
เรายืดมาตรงนี้เลยไหมคะ
เราจะไล่มาสิ
อ่ะเรายืดกันมาเลยมา
ยืดมายืดมาไหนเขียนว่าไงบ้าง
แล้วให้คุณ nut กับคุณ sin ช่วยอธิบายทีละโอ้โหตายแล้วบ้าแล้วจริงเหรอ
เฮ้ย
อะไรคนอะไรมีฉายาเยอะขนาดนี้
อ๋อ โอเค ฉายาอันแรกนะคะ ทู พี เอ็ม เมื่อกี้ก็คือตื่นบ่ายสองโมง
อ๋อ
ใจ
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 หล่อ
หล่อคือเป็นคนดีใช่ไหม
หลอก
เป็นคนดีครับจริงๆแล้ว
ไม่ไม่ครับไม่
โอ้โห
โอ้โหตอบเร็วมากอ่ะ
กล้าตอบ
จริงๆแล้ววันนี้มาจากตอนตอนที่แบบไป
ไอกัน ได้
จะกลับจะกลับเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วจะกลับอย่างเงี้ยเสร็จ
อ่า
ค่ะ
แล้วเหมือนแบบบางที คนมันรุมเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่า
เออแต่บอกนายบอกว่าเออไม่เป็นไรถ่ายต่อได้อะไรเงี้ย เออใช่
คือเหมือนแบบว่า
คือใจดี
จริงๆ
ให้เขาแบบใจดี
เออใจดีเออก็แบบถ่ายรูปกันต่อไม่ไม่รีบกลับอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
และคำว่านายระเบียบ
น่ารักค่ะ
ค่ะ
ล่ะคะ
เหมือนตอนตอนไปทัวร์ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
เวลาไปไปนอนตามโรงแรมอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
อย่างเวลาเวลานัดแบบถอดเสื้อแจ็คเก็ตถอดถุงเท้าอะไรเงี้ยเอออย่างอย่างถ้าสมมติว่าของจริงอย่างเงี้ยถอดเสร็จปุ๊บก็จะลงถุงเท้าไปทางรองเท้าไปทาง
โยนอะไรอย่างงี้ปกติ
อ่าแต่ว่าแต่ว่านัดเนี่ยเวลาแบบถอดแจ็คเก็ตแล้วก็ต้องพับพับแล้วก็วางเอาไว้บนเตียงก่อนอะไรอย่างงี้
โห
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
เจ้าระเบียบ
แต่ว่าเต้ยเป็นผู้ชาย แบบเต้ยแบบโยนโยนโยนเลยนี่แบบว่าเก็บของให้เรียบร้อยมาที่กล่องต่อไปดีกว่ามัน
เออ เออเขาระเบียบจริงๆนะ
หนึ่งสองสาม
คือ
อะไรอ่ะ
สิ้นติดพัน
อืมติดพันอะไรคะ
คืออะไรคะติดพันแบบ
คือยังไง
คงเป็นเรื่องที่ตินติดติดผ้าพันคออะไร
ใช
อ๋อ
อย่างเงี้ย
่
อ๋อ
คือเดี๋ยวก่อนเราได้ยินมาว่า
อ๋อ
ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวจะอะไรยังไงคอนเสิร์ตคนนั่นคนไม่นั่นต้องมีผ้ามาพันคอ
ใช่แต่จริงๆจริงๆมีมันก็มีมีที่มาที่ไปครับคือ
ก็เลยกลายเป็นซินติดพัน ยังไงคะ
อืม
คือเหมือนบางทีเราไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบบางที่มันร้อนมากแล้วก็
คอเรา
ค่ะ
บางทีเราก็ต้องใส่แบบเหมือนเหมือนสองชั้นหรืออะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจินเป็นคนแบบชอบใส่เสื้อยืด
ค่ะ
ค่ะ
แบบตัวเดียว
ค่ะ
สบายๆอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่เวลาแบบเหมือนไปไปงานไปคอนเสิร์ตมันก็อาจจะดูแบบน้อยไปอะไรเงี้ยเออก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันมีผ้าพันคอนิด
มันก็ต้องนิดนึง ค่ะ
อ๋
นึง
เออมันก็ดูมีอะไรมาก
อ
ใช่ใช่
ขึ้น
มันก็เริ่มจากตรงนั้น
อ่
ใช่
เราขอดูผ้าพันคอหน่อยได้ไหมคะ
า ใช่มีขโมยมาบาง
ได้
มาเลยดีกว่า
ส่วนด้วยนะคะอ่ะ
นี่คือบางส่วนเหรอ
ก็ก็มีมีหลายๆอย่างนะมีทั้งซื้อเองทั้งจากแฟนคลับ
ค่ะ
อันไหนชอบที่สุด
อะไรเงี้ย อันไหนชอบที่สุดนะครับ
อันโปรดอันโปรด
เออมีไหม
ชอบชอบชอบอันนี้ครับอันนี้
อื
ใช่ชอบ
ม
ซื้อที่ไหนคะ
คือจริงๆแล้วปกติชอบผ้าบาติก
มีเห็นอันนี้นะคะ มีปักด้วย
ใช่
มีที่มาที่ไปยังไงคะอันนี้ปักเองหรือเปล่า
ก็อันนี้ อันนี้แฟนคลับที่เชียงใหม่
อ๋อ
อ๋อ
ครับปักมาให้
เขารู้ว่าเราชอบ
ปักมาให้
ใช่ใช่
ทำไมชอบผ้าบาติกแล้วยังไงต่อนะคะ
ก็ก็ชอบผ้าบาติกครับก็เลยสะสม
อันนี้ซื้อจากไหนนะคะซื้อจากที่
ของของเขาคืนเข้าไป
สนใจสนใจหลังรายการได้
แกนี่
สุดยอดมากค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่ sin กับพี่nut แบบฝากผลงานอะไรนิดนึง
อ่า
ครับตอนนี้แล้วก็มีซิงเกิลล่าสุดครับผมชื่อเพลง Summer Day ครับ
ค่ะ
ไงก็ฝากขอกันมาเยอะแล้วกัน
อ่าหรือว่าเอ่อ ติดตามเว็บไซต์แล้วกันครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิงกูล่าแบนด์ ดอท คอม ครับ
อืมก็คือจะมีอัปเดตว่าวันนี้จะไปทัวร์ที่ไหนที่ไหนจังหวัดไหนก็เข้าไปดูกันได้นะคะ วันนี้ต้อง
ค่ะ
ขอขอบคุณ singular มากๆนะคะ ที่เป็นศิลปินฮอตแห่งปีแล้วก็ยังมาร่วมพูดคุยกับพวกเราในรายการ
ใช่ค่ะ
Sister Day ถือว่าเป็นเกียรติมากค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ และนี่คือ singular ค่ะ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน